น้ำท่วม บ่น่าจะลดแล้วครับพี่น้องเบิ่ง เบิ่งน้ำแล้วบ่น่าจะลดนะครับต้องย้ายบ่ย้ายก็ตายทิ่มซื่อๆแล้วครับพี่น้อง นะครับ แต่ก็ลองปลูกเบิ่งครับพี่น้อง ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับ เมื่อนี้น้อยโคกลางจะพามาปลูกกล้วยครับพี่น้อง ไปได้กล้วยมาจากไอ้ย่าภาพครับไปขอเพิ่นมา ก็ได้อยู่ประมาณหานอครับพี่น้องครับ ได้กล้วยมาหานอ ผมก็จะปลูกไว้ด้านหน้านะครับสองนอ ตัวนี้ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้าครับพี่น้องกล้วยน้ำว้าบ้านเฮาแหละครับ ก็จะปลูกตรงนี้สามนอครับพี่น้องพื้นที่ก็ จะปลูกกับบ่มีแล้วครับพี่น้องเพราะว่าตรงคูสานี่ก็ขาดแล้วก็เพิ่นก็จะน้อยจักหน่อย นาแล้งน่าจะ น่าจะได้ถมไม้นะครับสำหรับคูสาจะได้เฮ็ดไม้ผมก็เลยจะบ่ปลูกครับพี่น้อง แต่ว่าก็จะย้ายขึ้นอยู่ครับย้ายกล้วยขึ้นอยู่คิดว่าบ่น่าจะรอดครับสำหรับกล้วยนะครับพี่น้อง น้ำท่วมหลายครับพี่น้องครับ เดี๋ยวก็มาติดตามรับชมกันครับพี่น้องปลูก สามหลุมนี่แล้วแล้วผมก็จะไปย้ายกล้วยครับพี่น้องย้ายกล้วยขึ้น ขึ้นจากน้ำน้ำท่วมหลายครับพี่น้องตอนนี้ครับ ครับติดตามชมกันครับพี่น้องครับ บ่กล้าตั้งขึ้นครับพี่น้องย่านในถือกนัวเพิ่น ย่านถือกนัวเพิ่นหักนะครับแต่ตั้งดินตั้งหินนะครับนี่ครับ จะตัดแบบนี้แหละครับ ตัดออกเฉียงๆลองเบิ่ง แต่ว่าตัวนี้ก็จะลองเอาให้ปลากินเบิ่งครับพี่น้องนี่ จะลองเอาให้ปลากินเบิ่งนะครับเพิ่นจะกินบ่นะครับสำหรับ ต้นกล้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะบ่ตัดหลายครับพี่น้อง ตัดซ้ำนี่ล่ะโอ้หลุมหน่อยจังหน่อยครับเดี๋ยวขุดหลุมอีกก่อนครับ กล้วยเพิ่นขึ้นโค้นครับ ดินก็เป็นดินเหนียวครับพี่น้องมู่ว่าจะงามบ่บุนี่ ผมก็ปลูกไว้นะครับเพื่อได้กิน ตัวนี้ใหญ่ครับพี่น้องต้องเฮ็ดใหญ่ๆจักหน่อย นะครับ ฝังลึกๆจักหน่อยครับพี่น้องเพิ่นขึ้นโค้นเร็ว น่าจะปาดได้อีกอยู่ครับทางนี้ครับ ปาดออกจักหน่อย สำหรับหากเก่าเพิ่น ปาดลายบ่ได้ย่านถึกน้อน้อยครับพี่น้อง นี่ครับ มีสองสามนอเลยครับนอน้อยกำลังขึ้นนี่ครับพี่น้องเห็นบ่เนาะครับ นอน้อยๆกำลังขึ้นนะครับพี่น้อง ลงทางนี้เลยครับนี่ ผมก็จะฝังแบบนี้เลย นี่ครับ ดินกันเหนียวครับพี่น้องไม่รู้ว่าจะงามบ่ ปลูกช่วงนี้ก็ดีครับพี่น้องบ่ได้รดน้ำครับ เดี๋ยวจะขวดเอาเป็นดินทรายลงก่อนครับ ที่ว่าบ่ค่อยเป็นก้อนเหนียวปานใด นี่ครับ ดินเหนียว ปลูกง่ายๆเลยครับพี่น้องบ่ได้ห้องก้นหลุมบ่ได้เฮ็ดหยัง ปลูกแบบง่ายๆโลด ถมลึกจังหน่อยนะครับพี่น้องสำหรับนอนี่มิดเลย ให้เพิ่นเกิดเพิ่นแท้งขึ้นไหมครับ เพราะว่าอันเก่าเพิ่นขึ้นโค้นครับ นี่ครับ มิดเลยเหรอครับพี่น้อง เดี๋ยวฝนมามันก็จะยุบลงเองแหละผมว่า ครับ อันนี้ก็บ่ได้อาศัยเอา เอาต้นนี้นะครับบ่ได้บ่ได้ปลูกเพื่อว่าจะเอาต้นนี้นะครับ ที่ปลูกก็เพื่อจะเอาเอาลูกเพิ่นครับพี่น้อง นี่ครับ เอาลูกหรือว่าเอานอเพิ่นครับพี่น้อง ตำนอขาด โอ้ใส่เดือนครับพี่น้องใส่เดือน แต่เสียดายแฮงครับไปถึกนอเพิ่น บ่ฮู้ว่าเพิ่นจะแทงขึ้นให้ไหมบ่ผมว่า นี่ครับ ก็จะปาดออกประมาณนี้นะครับ สำหรับหากเก่าเพิ่น นี่ครับ ปาดออก ปลูกแบบง่ายๆโอ้นอนนี่ขาดพี่น้องก็เสียดาย นะครับ จะลองเบิ่งว่าเพิ่นจะขึ้นบ่ผมจะมุมเอาไว้มุมนี้ นี่ครับ กวดออกเป็นดินทรายลงจักหน่อยก่อน นี่ว่าดินเก่าเพิ่น น้ำจักหน่อย ตัวนี้เป็นก้อนแห้งออกก่อนครับพี่น้อง มีแต่ก้อนใหญ่ๆ ปลูกแล้วผมก็จะตัดใบครับพี่น้อง นี่ครับ เพราะว่า เที่ยวที่แล้วผมปลูก ผมบ่ตัดนะครับเพิ่นเหี่ยว เดี๋ยวจะได้ไปตัดอยู่ครับ นี่ครับ จะจงไว้สามใบ ตัวนี้ก็ออกจงไว้สามนี้ก็ได้ครับพี่น้องครับนี่ นี่ครับ ใบเพิ่นก็ย้ำลงนี่ครับ เอาคุ้มหน้าดินไว้นี่เลย เอาคุมหน้าดินไว้นี่แหละ สองใบนี้จะไปใส่ต้นหุ่นครับ สองใบนี้จะไปใส่ต้นที่ปลูกเมื่อกี้ครับพี่น้องครับ มันอาจจะมีครับ ต้นนี้ก็ง่ายๆปลูกคือเก่าแล้วครับพี่น้องนี่ แบบไม่ลองก้นหลุม นี่ปลูกเลย จะปลูกเลิกจังหน่อยครับพี่น้องบ่ยันเพิ่นขึ้นคนเร็ว ปกหนาวครับ พี่ครับสมเป็นก้อน เป็นดินเหนียวบ่งามครับพี่น้องดินบ่งาม ดินบ่ดี ก็ที่เป็นแบบนี้แหละครับดินบ่ดี บ่คือดินล้วนครับพี่น้องปลูกหยังก็จะงามยากจังหน่อย ตัวนี้ก็ตัดคือเอาครับพี่น้อง ตัวนี้ที่ตัดซ้ำนี่ครับ นี่ครับ โอ้สิบต้นเพิ่นว่าเป็นหยังดอกครับ ครับ ตัวนี้ก็เอาไว้เครื่องนึง ครับ นี่ครับประมาณนี้ครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องปลูกแล้วกับประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็จะตัดออกประมาณนี้เพราะว่าผมบ่ตัดนะครับเพิ่นเหี่ยว ผมเอามาปลูกแล้วบ่ตัดเพิ่นเหี่ยว นี่ครับ ตัดใบออกจักหน่อย ให้เพิ่นแตกยอดไหมครับพี่น้องครับ นี่ครับจะได้ง่ายพวกนี้ครับบ้านพี่น้องนี่ครับ บ่ง่ายนะบ่ได้นะครับนี่ท่วมหมดเลยครับพี่น้อง ในสาป่าจะง่ายขึ้นครับพี่น้องลองเบิ่ง ครับ นี่ครับพี่น้องต้องง่ายครับบ่ง่ายบ่ได้ ปลาก็จะกินหากเพิ่นแล้วก็ กินหากเพิ่นแล้วน้ำท่วมก็จะตายพร้อมแล้วครับนี่ เพราะว่าคูนั่นก็บ่มั่นใจครับพี่น้องคิดว่าน่าจะได้ถมใหม่นะครับสำหรับคูตรงนั้นครับพี่น้องครับ ได้เฮ็ดใหม่แน่นอนครับผมว่า เพราะว่าเพิ่นคูนั่นเพิ่นน้อยแฮงครับ นี่ครับบ่ย้ายก็เสียดายครับพี่น้อง ก็ต้องย้ายขึ้นไปแล้วครับ ก็ลองเบิ่งว่าเพิ่นจะเป็นแบบไหนนะครับพี่น้องย้ายขึ้นไปไว้ข้างบน จะรอดบ่รอด ครับ น้ำท่วมโดนนะครับพี่น้อง ครับลองเบิ่งครับพี่น้อง ขึ้นได้บ่ โอ้ โอ้ลึกครับพี่น้องดินสไลด์มาถมเพิ่นลึกเลย ครับ นี่ครับ จะต้องย้ายไปปลูกข้างบนนะครับพี่น้อง ครับ แต่เสียดายแห้งครับพี่น้องน้ำท่วม ปล่อยไว้กับบ่รอดผมว่า ปลูกไม้อย่างดีครับพี่น้องปลูกไม้ดีกว่า ครับ ออกหากเต็มเลย ปลูกไม้ดีกว่าครับพี่น้องครับ ปาดหากถิ่มคือเอาแล้วครับพี่น้องเพิ่นออกหากไม้ นะครับ โอ้ถือต้นมันครับพี่น้อง น้ำท่วม บ่น่าจะลดแล้วครับพี่น้องเบิ้ง เบิ้งน้ำแล้วบ่น่าจะลดนะครับต้องย้ายบ่ย้ายก็ตายทิ่มซื่อๆแล้วครับพี่น้อง นะครับ แต่ก็ลองปลูกเบิ้งครับพี่น้อง ครับ ก็ประมาณนี้ครับพี่น้องครับผมก็จะย้ายจากในสระครับพี่น้องขึ้นมา ผมก็จะมาไว้คูข้างบนนี่ครับด้านบนดีกว่า ที่แรกผมคิดว่าจะย้ายตรงนั้นแล้วก็ขึ้นไปคูตรงนั้นนะครับพี่น้อง ใกล้ๆกันย้ายขึ้นไปแค่ว่าให้เพิ่นวิดน้ำนะครับ แต่มาคิดแล้วว่าระยะไกลๆนะครับพี่น้อง หรือว่าเกี่ยวเขาออกนี่ผมอาจจะได้เอาดินนะครับพี่น้องเอาดินมาถมเพื่อเฮ็ดเป็นคูใหม่ครับพี่น้อง เฮ็ดเป็นคูเดี๋ยวค่อยมาปลูกใหม่ครับพี่น้อง เพราะว่าถ้าเขาเอาดินมาใส่มาถมเพิ่นก็จะตายอีกรอบ นะครับพี่น้องก็ซ้ำว่าบ่ย้ายขึ้นไปผมก็เลย ตัดสินใจก็ย้ายไว้ตรงคูนี่นะครับพี่น้อง ก็หลายต้นครับพี่น้องเป็นเป็นสิบนะครับสำหรับที่ว่าน้ำท่วมอยู่ตอนนี้ สิบกว่าแต่ว่าถ้าจะย้ายจริงๆต้องได้ย้ายเบิดนะครับพี่น้องแต่ว่าพวกนั้นก็ จะอยู่สูงกว่าพวกนี้จักหน่อยนึงผมก็จะปล่อยไว้ก่อนคือว่า คุ้มระดับน้ำเอานะครับพี่น้องคุ้มระดับน้ำไว้ซะก่อนว่าจะรอดบ่รอดครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้องก็พาพี่พาน้องมาปลูกกล้วยครับพี่น้อง เป็นได้กล้วยมาจากญาภาพนะครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับญาภาพนะครับที่ให้กล้วยมาแล้วก็ปูอาครับพี่น้อง ให้มาเอามาปลูกครับพี่น้องขอเพิ่น เพิ่นก็บอกให้เขาไปเอาผมก็ไปเอามาปลูกครับพี่น้องแล้วก็มาย้ายกล้วยที่ว่าอยู่ อยู่ในน้ำนะครับที่น้ำท่วม เพราะว่าตอนนี้ฝนก็จะมาตลอดระดับน้ำก็จะสูงจังหน่อย เพราะว่าเบิ่งแล้วบ่น่าจะรอดครับพี่น้องก็เลยย้ายขึ้นมา ก็เพื่อรอดครับพี่น้องย้ายขึ้นมาดีกว่าเฮาปล่อยเพิ่นตายทิ้งนะครับ ย้ายขึ้นมาดีกว่าบ่ย้ายครับพี่น้องบ่ร้องกับบ่ฮู้ครับพี่น้องก็ประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับน้อยโคกลางก็ขอขอบพระคุณนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจมาให้โดยตลอดครับผม ครับสวัสดีครับคลิปหน้าพ้อกันไหมครับพี่ๆน้องครับ กาสิเฮ็ดไปเรื่อยๆแล้วครับพี่น้องแต่รู้สึกว่าแดดร้อนแฮงครับพี่น้องมื้อเนี่ย บ่ฮู้ว่าจะแล้วบ่แต่ผมจะเอาให้แล้วแล้วครับพี่น้อง ย้ายให้แล้วเลย เพื่อที่ว่าจะได้ไปเฮ็ดอย่างอื่นครับพี่น้องครับครับรอติดตามรับชมกันครับพี่ๆน้องว่าย้ายขึ้นมาแล้วเพิ่นจะรอดบ่รอดครับพี่น้องครับ